เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี้ยอยากให้กำนันเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ก็ตามที่ไลฟ์สดไปนะครับ คือกรณีได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า มีการ เล่นการพนันกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ตำบลบ่อไทยเราอยู่ในช่วงวิกฤตคือพบผู้ป่วยโควิดด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าฝ่าฝืนนะครับพรกฉุกเฉินนะครับ แล้วก็พรกควบคุมโรคด้วยพรบควบคุมโรคในส่วน ตัวผมเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ ครับในการที่เข้าไปตรวจสอบก็ เป็นเป็นเหตุการณ์ตามไลฟ์สดนะครับ
ตอนที่เข้าไปเจออะไรตอนแรกที่เห็นเห็นด้วยตา
ดูจากถนนก็มีกลุ่มคนนะครับรวมกลุ่มกันน่าจะเกินยี่สิบคนนะครับ เล่นการพนันกันเพราะได้ข้อมูลตรงนี้ยืนยันจากผู้นำหมู่บ้าน
อันนี้มั่นใจเลยว่าการพนันแน่นอน
ครับผม
ครับนอกจากปัญหาการพนันเห็นว่ายาเสพติดก็รุนแรง
ก็มีครับ
เป็นยังไงบ้างเรื่องปัญหายาเสพติด
ก็ในส่วน มันก็มีเขาเรียกว่าระบาดเยอะนะครับการที่เราเป็นผู้นำเราก็อยากให้มันลดลงแต่การที่เราทำอะไรไปบางครั้งบางทีเจ้าหน้าที่ที่เขาอยากร่วมมือกับเราเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราทำอยู่ฝ่ายเดียว
อืม
นะครับมันเลยไม่เกิดผลทำไปก็เหมือน ละลายแม่น้ำทิ้งเฉยๆครับ
วันนี้กังวลมากไหมที่มีบ่อนเกิดขึ้นแล้วสถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดหนัก
สุดๆครับตัวนี้คือ พื้นที่ของบ่อไทยเราเนี่ยเรากำลังเข้มเรื่องโควิดอยู่แล้วตลาดนัดเราก็ปิดนะครับมาตรการต่างๆเราใช้หมด ยังมีบาง บางกลุ่มนี่แหละที่ฝ่าฝืนนะครับในการที่ลักลอบเล่นการพนันก็เลยเป็นที่มาของคลิปไลฟ์สดนะครับที่
วันนี้มีประกาศไหมว่าบ่อไทยห้ามเข้าเด็ดขาด
ไม่ไม่ไม่ได้ห้ามเข้านะครับแต่คือเราขอให้คุณที่เดินคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆคือแจ้งผู้นำหมู่บ้านก่อนก่อนที่คุณจะเดินทางตามมาตรการของผู้ว่านะครับสามวันก่อนเดินทางถ้าท่านมาจากพื้นที่เสี่ยงก็คือแจ้งผู้นำนะครับเราก็จะ ส่งตรงที่โรงพยาบาลตรวจได้เลยไม่ต้องเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อกันคนในพื้นที่ของเราได้มากที่สุดครับ เอฟ ซี หนองขมิ้นนะ ครับครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ขอให้ทำความดีอย่างนี้ไปอีกนานๆนะคะเดี๋ยวนะจะเป็นกำลัง
ขอบคุณครับ
นะครับนะครับครับทางวง
อืม โอเคนี่ไม่เข้าใจกันดีกันแล้วเนาะ
ครับ
ครับไม่ไม่ไม่
ปรับความเข้าใจแล้วคือตอนนี้
ไม่
แนวทางเราก็จะเดินควบคู่กันไปนะครับสำหรับฝ่ายปกครองกับเจ้าหน้าที่เพราะเราได้ คุยกันแล้วสำหรับแนวทางที่เราจะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับในส่วนของบางส่วนที่เข้าใจผิดเราก็ได้ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ท่านผู้กำกับได้แจ้งไปนะครับก็เราพร้อมนะครับฝ่ายปกครองพร้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเสมอ
ด้วยนะไม่ทราบว่าคลิปตัวนี้จะทำไงครับ
ในส่วนตัวนี้หลังจากวันนี้ที่คุยเสร็จผมก็จะลบนะครับแล้วจะทำคลิปขึ้นมาใหม่ในการที่อาจจะชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่ไลฟ์สดออกไปนะครับว่า อ่าข้อข้อมูลเท็จจริงเป็นยังไง ในวันนี้เราก็จะเอาตรงที่เราคุยกันวันนี้ไปทำในคลิปเพื่อให้ชี้แจงออกไปนะครับ อาจไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับ จะเป็นวิดีโอชี้แจง
ครับครับ
ให้กับผู้ที่แชร์ออกไปเนี่ยได้แชร์ตัวนี้ออกไปด้วย เพื่อให้ภาพลักษณ์ของสภ.นาเฉลียงเราจริงๆแล้วเราทำงานร่วมกันมานานนะครับ ก็ยอมรับว่าช่วงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เหนื่อย ฝ่ายปกครองเราก็เหนื่อยนะครับบางทีมันอาจจะเป็นเขาเรียกความ น้อยเนื้อต่ำใจนิดนึงนะครับ อาจจะด้วยอารมณ์ของการทำงานนะครับ เหนื่อยมาทั้งวันด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ในส่วนที่ผมรุนแรงไปนะครับ ก็ต้องขออภัยทางเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็
ขอบคุณท่านมากครับที่เข้าใจครับ
อะไร อะไรที่ล่วงเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขแล้วก็ทำให้ดีขึ้นทำให้มัน
ครับครับ
เราต้องอยู่ร่วมทำงานกันอีกนานครับ
ครับ ขอบคุณมากครับที่กรุณาครับ
ครับ
ครับผม
ครับคือคือก็บอกแล้วเป็นเรื่องเครียดนะฮะอยู่ดี
ได้เลยก็ได้